Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Dup da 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 da. Dup dup da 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 da.
ผมสวัสดีครับนานานักตกปลาทุกๆท่านนะวันนี้พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่อง
Dup.
somchat fishing thailand นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติครับวันนี้เข้าสู่ที่ อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดนะครับผมหมายนิปปอนครับผมวันนี้มาลงแถวต้นสนครับผิวกับหน้าดินครับมาคอยติดตามรับชมครับผมว่าวันนี้จะได้ตัวหรือเปล่านะครับวันนี้มาเจอกับอาจารย์หนุ่มนะครับผมวันนี้จะได้ตัวหรือเปล่าวันนี้น่าจะได้ตัวครับน่าจะไม่รู้จะได้ปลาเล็กหรือปลาใหญ่ครับคอยติดตามรับชมครับผมวันนี้ลงหน้าดินไปทั้งหมด เจ็ดถึงแปด คันครับผมแล้วก็ลงเดี่ยว ห้าจุดสี่ถึงหกจุดสาม ไปหนึ่งคันครับผมมาคอยติดตามรับชมนะครับผมว่าจะได้ตัวจริงหรือเปล่าจะทำออเดอร์ปลาร้าครับผมวันนี้ถ้าได้เยอะก็จะแบ่งขายครับผมคอยติดตามรับชมครับ
อันนี้เอาไปก็ว่าไป
ตัวแรกของวันนี้อัดไปเลย
เออ ตัวแรกของวันนี้ครับ
โอ้โห อุ้มโชว์หน่อยอุ้มโชว์หน่อย
test test เหยื่อว่างี้ว่าไป
โอ้โห
ครับผมเทสเหยื่อหัวมะขวิดของยินเยอร์ครับผมตัวแรกของวันนี้เลยครับผมหมายแรกครับผมโอ้น่าจะห้าหกโลได้ครับผมตัวนี้ครับ
สิบ
โอ
สิบอัพ
้
สิบ up อยู่แล้ว
เดี๋ยวมาชมตัวต่อไปครับผมขอบคุณมากครับโอ้โหกลัวจะนี้นะเปลี่ยนเหยื่อหน้าดินครับผมเดี๋ยวมาลุยต่อครับแล้วครับผมใช้ปลาร้าเลยครับ ครับผมตัวสวยๆครับ มีแต่ปลานิลไงแล้วปลาตะเพียนไปไหนหมดแล้วนะ คอยดีครับ ต้องโดน ไม่กินใช่ไหมต้องโดน โอ้ ตัวกินไม่ติดครับติดตัวไม่กิน โอ้มาปลาทู
ตะเพียนมาแล้ว
โอ้ยมาแล้วเฮ้ย
ตะเพียนมีไซส์สวย
เอาแล้วครับผมปลาทูครับผมตะเพียนมาแล้วครับ คือเราก็ลงกุ้งไปด้วยไงมันไม่ไม่ทันปลานิล โอ้ล่อสองเลยนะ แต่ปลานิลน้อยมันเยอะเกินเนาะแล้วปลานิลใหญ่มันมีไหนหมด อ๋อ ครับผม ตัวเล็กๆครับเป้าหมายครับ แล้วครับผม โอ้ เยอะจัดปลาเล็ก ผมมาแล้วครับผม
Wow.
นะครับนู่นนู่นเชือกข้างล่างกระชัง ไปแล้วครับ มัดเชือก
กิโล
น่าจะเป็นสิบโลมั้ง คิดว่านะ แต่หนักแบบอุ้มไม่ขึ้นนะ แต่ต้องระยะไกลหน่อย ห้าจุดสี่ ขึ้นถึงจะได้ไซส์สวย หมอเรื่อยๆครับผม เอาไม่หวาดไม่ไหวหรอก เอาแล้วครับผมไซส์สวยๆครับ
Okay.
นี่โอ้สองตัวแล้วฮะ หมดแล้วครับปลาทูครับผม ปลาเล็กเยอะจัดครับผมเหี่ยวครับ ทำไมเงียบไปเลย โอ้ติดเฉย ไม่กินปากแล้วครับผมตะเพียนครับผมหน้าดินตัวแรกครับผม
Wow.
แบบนี้ก็มี โอ้ท้องตะเพียน ครับผม คู่ครับผมวันนี้มาคู่ มาแล้วครับผม เอาละครับผมกว่าจะได้ตัวครับ ไซส์นี้พอว่า ครับผม แล้วผมไซส์สวยๆครับ
Wow.
ปลาทูครับผม ครับผมสวัสดีครับนานานักตกปลาทุกๆท่านครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับ somchat fishing thailand นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติวันนี้เข้าสู่ที่ อี พี ที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดนะครับกับนาชาติฟิชชิ่งครับวันนี้ลงหน้าดินไปทั้งหมดแปดคันนะครับปลาไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะครับผมพอดีผิดคิวเจอปลาบึกสิบสองโลไปหนึ่งตัวนะครับก็ยังชั่วนะครับพอดีวันนี้ตั้งใจจะมาเอาปลาเล็กทำปลาร้านะครับผมน่าจะได้พอสมควรแล้วครับผมอีกสักครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวก็รออาจารย์หนุ่มนะครับว่าจะมาดูปลาสวายแล้วเดี๋ยวก็จะเตรียมตัวกลับบ้านนะครับผมเดี๋ยวจะตกหลิว ดูอีกสักพักหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวมาช่วงท้ายมาดูปลารวมนะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยครับกับ somchat fishing thailand นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติในปีที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดนะครับผมเดี๋ยวสำหรับพรุ่งนี้ไม่ได้ขึ้นแพแล้วนะครับผมต้องขอโทษนะทีทางทีมงานด้วยครับผมอ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวโอกาสหน้าไปลุยกันใหม่นะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะตรงปลาปลาปกแดงระยองนะครับผมไปอัดปลานิลกับปลาตะเพียนใหญ่เล่นนะครับผมเดี๋ยว หลังกลับบ้านเดี๋ยวมาดูปลารวมกันว่าจะได้สักเท่าไหร่ครับผมสำหรับวันนี้ต้องฝากติดตามรับชมและกด subscribe ไว้เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับผมนะนะวันนี้มาตาม ข้อกำหนดครับผมวันนี้มาตกหลิว ห้าจุดสี่ ครับผม กับตุ้งติ้งกุ้งครับผมกับลำนะครับผม มาเอาปลาน้อยโดยเฉพาะครับผม พอดีวันนี้ มีผิดคิวนิดหน่อยได้ปลาบึก สิบสอง โลไปตัวหนึ่งครับผมแล้วได้ปลากดไปตัวหนึ่งครับผมที่เหลือก็เป็นปลาตะเพียนปลานิลเล็กนะครับผม วันนี้ก็จะเอาไปทำปลาร้ากันนะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับกับ somchat Fishing Thailand นกปลาหน้าดินหมายสัญญาณ ไอ พี ที่หนึ่งร้อยแปดสิบแปดนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปที่ไหนต่อ คอยติดตามรับชมนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ